14นาทีสุดท้าย อยากบอกว่าทุกคนนั้นมีความหมายต่อเอ็ดมากมายจะเป็นจะตายยังไงก็ไม่ควรจะหาย ของกูหาย 14นาทีสุดท้าย เราก็เป็นเพื่อนตายเรามาตายคนเดียว เรามาเฟี้ยวๆหอยท่าคนซิงเราอยู่คนเดียว มาแบบปีนเกลียว เรามาคนเดียวเราไม่ได้มากับใครมาช่วยสักกายแต่กูมาตายไง ก็ไม่รู้จะทำยังไง ที่กูขี่รถมาแรงเพราะกูเป็นห่วงแก๊งแต่กูแว้นไม่ได้ดูอะไร แล้วกูก็ล่วงเหมือนมะม่วง พวกตากูเลยม่วง กูมีแมงมุมเกาะอยู่ข้างๆ แต่ไม่มีใครเดินมาเคียงข้างเย้านี่กูก็สด แต่ไม่ได้จดแต่กูทำให้มึงโฟแล้วก็ฟิปเอ้ยกูนี่ 7K ทำให้พวกมึงนั้นโลเล กูใส่มึงเซพวกกูนี่แม่งเดินเซไม่มี มีแต่อะไรที่แบบว่ามีแต่ใจกับใจพวกมึงได้